นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวหลายคนอยากจะรู้และเกี่ยวกับคุณคริสที่มาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Hi-Herb Day and Night Care
คริสมีคนดูแลแล้วค่ะ เขาดูแลคริสทั้งกลางวันทั้งกลางคืน คริสหมายถึง Hi-Herb Day and Night Care ค่ะ
ด้วยพลังธรรมชาติ
เวลาไหนคริสก็มั่นใจ Hi-Herb เท่านั้นค่ะ
Hi-herb Day and Night Care.
แน่นอนว่าต้องเคยใช้ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ รู้สึกยังไงบ้าง สัมผัสแรกที่คุณคริสได้ใช้ยาสีฟัน Hi-Herb Day Night Care ของเรา
คือจริงๆแล้ว Hi-Herb เนี่ยเป็นยาสีฟันที่ออร์แกนิกหมดเลยนะ
ค่ะ
คือคริสเนี่ยช่วงหลังๆมาเนี่ยค่ะ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็จะชอบ เดี๋ยวนี้เขาฮิตออร์แกนิกใช่ไหมทานอาหารก็ทานออร์แกนิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะชอบมากเป็นพิเศษ คราวนี้พอที่พี่เขาติดต่อมาค่ะ ตอนแรกเราก็บอกว่าขอลองใช้ก่อนได้ไหม ปรากฏว่าลองใช้แล้วมันดีมาก
โอ้โห
มันดีจริงๆ คืออย่างที่พี่เขาบอกว่า เขาดูแลเราทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
เขาดูแลคริสทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ก็คืออยู่ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็คือหลายๆคนเนี่ย ถ้ายังไม่เคยใช้แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะหยิบยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งที่เราไม่เคยหยิบมาก่อนเนี่ย คืออยากจะให้แนะนำยี่ห้อนี้นะคะ ก็ลองดูค่ะ
ค่ะนะ อันนี้คืออีกหนึ่งความประทับใจเรียกว่า confirm เลยจากคุณคริสหอวังเอง
วันนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหม
ใช่เฉพาะวันนี้วันเดียวด้วยนะคะที่คุณคริสมา
จาก 105 บาทเหลือ 79 บาทเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เยอะมากเหมือนกันนะคะ
ลดไป 26 บาทค่ะ
ลดเยอะมากเหมือนกัน ค่ะ ลดเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องหยิบแล้วนะทุกคน จริงๆ อย่างที่บ้านคริสอะค่ะ คริสมีทั้งบ้านมีทั้งคอนโด ก็จะมียาสีฟันในรถ ในบ้าน ในคอนโด ในกระเป๋าไปถ่ายละคร
โอ้โห
แบบคือมีแปรงสีฟันยาสีฟันไว้ทุกที่เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นซื้อหลายๆหลอดนะ ราคานี้น่าจะไม่ได้แล้วค่ะ
นั่นไง เพราะว่าถ้าคุณคริสหอวังกลับเมื่อไหร่ จะปรับขึ้น 105 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จริงๆนี่อันนี้คือเรื่องจริงนี่เรื่องจริงเขามาวันนี้วันเดียวที่คุณคริสมาราคานี้
จริงป่ะ จริงเหรอ ก็คืออีกครึ่งชั่วโมงสมมติคริสออกจากที่นี่ก็คือ 105 บาทแล้ว
105 บาททันทีเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เขาสามารถเดินเข้ามาหยิบได้เลยไหม
ได้เลยค่ะนะ
แต่หยิบแล้วไม่ใช่เดินออกไปนะ หยิบไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ด้วยนะ คือหยิบแล้วก็เดินม้วนออกไปเลยอย่างนี้ไม่ได้นะ
ถ้าหยิบแล้วเดินม้วนออกไปคาดว่าคงจะไม่เกินรปภด้านหน้าห้าง
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราถามต่อไปเลยเห็นคุณคริสแบบว่าเป็น working woman
ค่ะ
สวยเก่ง ถ้าเกิดมองภาพของคุณคริสเนี่ยจะเป็นคนที่ยิ้มตลอดเวลา
ค่ะ
ค่ะ ดูแบบว่าเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่มั่นใจตัวเองแบบนี้อยากจะถามถึงเทคนิคการดูแลตัวเองค่ะ
ของ
ของคุณคริสเอง
ฟันใช่ไหมหรือทั้งหมด
ทั้งหมดเลยดีกว่า
ก็จริงๆคริสพยายามค่ะ พยายามจะหาเวลาไปออกกำลังกาย เพราะว่า คือเวลาพวกเราทุกคนทำงานหนักนะ หรือเรียนหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ขี้เกียจออกกำลังกายทุกคนก็เป็นหมด แต่มันต้องหาเวลาไปจริงๆอะค่ะ ไปจนรู้สึกว่าถ้าอาทิตย์ไหนไม่ได้ไปเนี่ย รู้สึกเหมือนอ้วน เหมือนเพลเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อยากจะไปให้แบบร่างกายเหงื่อแตกหัวใจเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสำหรับร่างกายนะคะ แต่ว่าอย่างสำหรับผิวหน้าหรือว่าสำหรับฟันเนี่ย อยากจะให้ นึกขึ้นได้ว่าฟันของเราเนี่ยมีเซตเดียวทั้งชีวิต
อืม
คือเดี๋ยวนี้นะ ผิวเผลอหน้าตรงหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยไปคลินิกก็ทำได้มีเลเซอร์มีครีมมีอะไรเยอะแยะแต่ฟันเนี่ยมันมีชุดเดียวจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรักษาฟันเราให้ดีค่ะ
ค่ะนะคะ 32
แล้วก็ไปหาคุณหมอบ่อยๆไปตรวจเช็ค
32ซีกหายไปซีกหนึ่งก็ ไม่สามารถขึ้นมาได้แล้วใช่ไหมคุณคริส
เดี๋ยวนี้มันก็มีวิวัฒนาการแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มันหายอะเนอะ
เนาะ
เราก็ไม่อยากให้มันหายเราก็อยากให้มันอยู่อะค่ะเพราะว่า พอน้ำนมหลุดไปฟันแท้ขึ้นมาก็จบแล้วค่ะคือเซตนี้จบเท่านั้น
นั่นไงนี่อีกหนึ่งเทคนิคการดูแลตัวเองจากคุณคริสนะคะถ้าอยากสวยเก่งแบบนี้ก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะแต่นี่เลยค่ะอีกหนึ่งคำถามนะคะอันนี้ต้องบอกว่าหลายคนทราบอยู่แล้วคุณคริสเนี่ยจะไปต่างประเทศบ่อยใช่ไหมคะไปต่างประเทศออกงานต่างประเทศทำงานดึกๆดื่นๆเข้าคำถามของเราเลยดีกว่า
ค่ะ
คุณคริสมี วิธีแบบดูแลสุขภาพช่องปากให้ฟันสวยอย่างนี้ได้ยังไงคะ
แปรงฟันนะคะคือแต่ก่อนเราก็เคยคิดว่าแปรงบ่อยๆฟันเราจะสึกหรือเปล่า นึกออกปะคือ
จริงจริง
แปรงวันละแบบ3 4 5ครั้งอย่างเงี้ยมันจะสึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้ค่ะพอคริสเริ่มมาเป็นนักแสดงอ่ะมันต้องพูดกับคนตลอดเวลาแล้วก็อยู่ใกล้เขาเราก็ไม่สามารถเสี่ยงกับการปากเหม็นได้อ่ะ
อืม
คือนึกออกไหมคือเราไม่สามารถเสี่ยงกับลมหายใจไม่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแปรงฟันหลังจากการกินอาหารทุกมื้อ
ค่ะ อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นตัวอย่างดิฉันเองนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
บอกเลยว่าเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกียจแปรงฟันค่ะ
ใช่ทุกคนเป็นหมดเพราะว่ารู้สึกว่าแบบก็ฟันเราก็ไม่ได้สกปรกอะไรแต่จริงๆแล้วอะค่ะคือ แปรงแล้วมันรู้สึกดีนะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสดชื่นเหมือนเวลาเราร้อนๆแล้วเราไปล้างหน้าเหมือนอ่ะเริ่มใหม่อย่างเงี้ยค่ะปากเราก็เหมือนกัน
อืม อื มนะคะแล้วมีแนะนำไหมคะอย่างแปรงสีฟันแบบนี้มีแนะนำให้กับทุกๆคนไหมคะ
แปรงสีฟันเหรอคะ คือคริสอะฟันนิ่มมันก็เลยต้องใช้แปรงเด็ก
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do.
อืม
แปรงเล็กๆอะแล้วก็ปากอ้าไม่ได้กว้างมากก็เลยต้องใช้แปรงเล็กไม่งั้นไม่ถึงข้างในอะค่ะ
น่านะคะตอนนี้แปรงสีฟันของเรา
ค่ะ มีติ๊งตอง
มีออกมาใหม่ด้วยนะคุณคริส
เหรอคะ
สัมผัสหรือยังขนแปรงแบบเหมือนแปรงเด็กเลยค่ะ
เหรอคะก็ซื้อไปใช้คู่กับ
ค่ะ
Hi-Herb ได้เลย
ใช่นะขนแปรงเหมือนแปรงเด็กแบบคุณคริสเลยนุ่ม
ค่ะ
slim soft แบบเรียวมาก
ค่ะ
ซอกซอนซอกลึกเลยนะวันนี้สนใจราคาพิเศษเหมือนกันแวะขายของนิดนึง
ค่ะแวะขายได้เลยค่ะขายเต็มที่
แวะขายของ นะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งการดูแลตัวเองจากคุณคริสหอวังค่ะนะหลายคนบอกว่าอยากสุขภาพช่องปากเพิ่มความมั่นใจกับตัวเองค่ะแนะนำเลยวันนี้คุณคริสเขาการันตีเองว่าเขาใช้จริง
ค่ะใช้จริงจริงๆเดี๋ยวคืนนี้กลับบ้านถ่ายวิดีโอให้ดูเลย
ค่ะ น่า
จริงๆ
ไลฟ์สดเลยไหมคะ
แต่เขารู้กันอยู่แล้วค่ะว่าคริสใช้
ไลฟ์สดเลยไหมคะคุณคริสเดี๋ยวจะไปติดตาม
อย่าไลฟ์สดเลยค่ะห้องน้ำไม่สวยเดี๋ยวต้องหามุมก่อน
โอเคนะคะเอาละค่ะนะคะแต่ตอนนี้คุณคริสหอวังเดี๋ยวเราเอางี้ว่าคุณคริสขึ้นมาร้องเพลงละนะบนเวทีเดี๋ยวเราให้คุณคริสพักด้านข้างเวทีนิดนึง
ค่ะ อ๋อนึกว่าจะให้คนอื่นสลับขึ้นมาร้องบ้าง
อ๋อ จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอคะคุณคริสอย่าเพิ่งนี่ค่ะกิจกรรมสุดพิเศษมีแล้วใช่ไหมคะรายชื่อตอนนี้เรามีกิจกรรมพิเศษค่ะคุณคริสคนที่อยากใกล้ชิดคุณเป็นพิเศษเลยกิจกรรมถ่ายรูป5คนค่ะที่ซื้อสินค้ามากที่สุดลำดับมาเลย5คนใครที่ซื้อสิน
ค่ะ คนที่มากที่สุดกี่หลอด
บอกไม่ได้อ่ะ <laughs> ตรงนี้เป็นความลับแต่ว่าซื้อมากที่สุดนะคะจะได้มาถ่ายรูปคู่กับคุณคริสหอวังตอนนี้รายชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะคะขอรายชื่อ โอเคนะคะสำหรับ5คนเดี๋ยวเราบอกถึงของรางวัลของคนที่4กับคนที่5ก่อนละกันสำหรับคนที่4กับคนที่5จะได้ร่วมถ่ายภาพนะ Instax Meet and Greet พร้อมลายเซ็นคุณคริสหอวังขอเรียนเชิญคนที่4และคนที่5ด้วยค่ะ เรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ ค่ะคนที่5ก่อนเลยนะคะ คนที่5ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวคนที่4รอด้านข้างเวทีก่อนนะคะถ่ายรูปคู่กันเลย คุณจะมีสิทธิ์นะ คุณบีใช่ไหมคะคุณบีคะคุณบีหัวใจเต้นแรงมากเลยค่ะคุณคริส ตื่นเต้น ตื่นเต้นอันนี้ลายเซ็นสดเลยนะ ค่ะคุณ อ๋อ ค่ะเรียบร้อยขอบคุณค่ะต่อไปเลย
Brush your teeth every day, then baby, you'll have a beautiful smile. Smile, smile, smile. My baby's got a beautiful smile. Smile, smile, smile. My baby's got a beautiful. After breakfast, lunch, and dinner each day, brush on
เป็นคนที่มีรอยยิ้มสวยมากนะคะนี่แอบมอง นี่คืออีกนะ
Listen what your mama say.
รู้สึกแบบ เป็นคนที่มีรอยยิ้มสวยแล้ว
Gotta fight tooth decay. Brush 'em till they're clean and bright. Brush 'em till they're pearly white. Morning, noon, and night. And then smile, smile, smile.
นะ คะเมื่อกี้เขาบอกว่าเพราะคุณคริสโดยเฉพาะเลย
Brush your teeth every day, then baby, you'll have a beautiful smile.
ซื้อมา ทั้ง 10 กล่องซื้อแปรงอีก 10 ด้ามนะคะ เพื่ออยากเจอศิลปินที่ชื่นชอบโดยเฉพาะ
Smile, smile, smile.
10 กล่อง 10 ด้ามเลยนะคุณคริสเมื่อกี้
My baby's got a beautiful smile.
หลายร้อยเกือบพันเลยอะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว
Smile, smile, smile.
ให้คุณคริสพักด้านข้างเวทีก่อน
My baby's got a beautiful.
ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญพักด้านข้างเวทีก่อนค่ะ
After breakfast, lunch, and dinner each day,
เดี๋ยวจะขึ้นมาใหม่หนึ่งรอบแต่ตอนนี้นะคะในลำดับต่อไปจะ เป็นการ
brush all that
มอบของที่ระลึกนะคะ
away.
จากตัวแทนทางผลิต
Listen.